AI เนี่ยตอนแรกเราจะรู้สึกว่าอเมริกาอยู่ตรงนี้ละ จีนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมฮะ แต่พอ DeepSeek มาเนี่ยไม่ใช่ละมันอาจจะเป็นอย่างนี้เลย ตอนแรกแบบช่องกว้างมันอาจจะกลายเป็นช่องแคบไปละ ต้นเรียกว่าต้นทุนต่ำกว่า 10 เท่า 2 นะฮะ Open Source ใช้ได้ฟรี 3 นะครับทำได้ประสิทธิภาพดีกว่า ดีกว่าหรือเท่ากับ ของ OpenAI เขาบอกว่า DeepSeek เนี่ย เก่งพอๆกับ O1 เลยนะ มันก็จะบอกเราได้อย่างว่าจริงๆ ตอนนี้จีนเนี่ยให้ความสำคัญมากกับการพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากร ทางด้าน Science Technology Engineering และ Mathematics
อเมริกายังเป็นผู้นำ ของเทคโนโลยีโลกอยู่หรือเปล่า หรือว่านาทีนี้ จีนคือผู้นำใครเหนือกว่าคะในสองฝั่ง ถ้าณนาทีปัจจุบันนะคะ คือมีการปรากฏตัวการกำเนิดขึ้นของ DeepSeek เวอร์ชันล่าสุดนี้แล้วด้วยนะคะ มุมพี่หมูนะ เท่าที่วิเคราะห์แล้วก็เห็นข้อมูลนะคะ อเมริกายังเป็นผู้นำ ของเทคโนโลยีโลกอยู่หรือเปล่า หรือว่านาทีนี้ จีนคือผู้นำใครเหนือกว่าคะในสองฝั่งนี้เทียบกับทุกมิติเลย ความครอบคลุมของโครงสร้างพื้นฐาน ความฉลาด แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของทรัพยากรหรือว่าเรื่องของเงินลงทุนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนวณเอาไว้ในสมการการเป็นผู้ชนะเหมือนกัน ใครคือผู้ชนะคะนาทีนี้ ใครคือผู้นำ
ผมเอาทีนี้เนี่ยผมยังคิดว่านะครับอเมริกายังเป็นผู้ชนะอยู่ ในเรื่อง
นาทีนี้
High End Technology คือมันอย่างนี้ดีกว่าฮะ AI เนี่ยตอนแรกเราจะรู้สึกว่าจีนอยู่ตรงอเมริกาอยู่ตรงนี้ละ จีนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมฮะ แต่พอ DeepSeek มาเนี่ยไม่ใช่ละมันอาจจะเป็นอย่างนี้เลยช่องแคบมันอาจจะกลายเป็นช่องแคบไปละ ตอนแรกแบบช่องกว้าง ช่องกว้างเป็นช่องแคบ นี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่ผมคิดว่าอเมริกายังได้เปรียบอยู่ นะครับเพราะอเมริกาเป็นผู้นำเราต้องยอมรับนะครับอเมริกาเริ่มต้นมาเนี่ย เป็น ผู้นำ นะเป็นผู้นำของ AI ก่อนแต่ตอนนี้คือจีนเนี่ยเขาจะเก่งมากเลยเรื่อง อะไรนะ เลียนแบบก่อน เลียนแบบปุ๊บเนี่ยแล้วเรียนรู้นี่คือจีนเขาจะเป็นอย่างนี้ จริงๆไม่ใช่จีนหรอกทุกประเทศอ่ะคุณไปดูนะพัฒนามันก็เป็นอย่างนี้แหละอเมริกาก็เป็นอย่างนี้สมัยก่อนนะครับเลียนแบบเพราะมันจะเร็วสุดใช่ไหม Copy and Development มันจะไม่งั้นมันจะช้า แล้วพอ development มาถึงจุดหนึ่งใกล้เคียงกันละคราวนี้ค่อย research and development อันนี้คือจีนเขากำลังไปอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่าวันนี้ AI จีนเนี่ยอาจจะปิดใกล้ปิด gap ละแต่ที่มันน่าสนใจคือจีนเขาจะไม่ใช่อย่างนี้ เวลาเขาไล่เนี่ยน้องอาจจะรู้ว่าเออมันเกมเดียวกัน ถ้าเขาตามเกมเดียวกันนะ เหมือนอารมณ์มันเหมือนอย่างนี้ครับ มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดส่งอุตสาหกรรมรถยนต์ถ้าจีนนะยังทำน้ำรถน้ำมันนะตอนนี้ก็สู้ไม่ได้หรอก
อืม
พอจีนบอกเอ้ยไม่เอาแล้วรถน้ำมันเราเปลี่ยนใหม่
กระโดดข้ามเลย
เราเอียงขวา <laughs> เราเอียงขวามา EV เราแซงเลยเออนี่แบบนี้
ค่ะ เปลี่ยนเลน ค่ะ
AI มันก็เลยจะเป็นอย่างนั้นครับ คือตอนนี้อ่ะสมมติเจ็ดนางฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะผมเปรียบเทียบตอนแรกเขาก็อย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้เขาเริ่มเบี่ยงแล้วนะเป็นอย่างนี้เลย ทำไมฮะ เพราะว่าหนึ่งไงอันนี้ไม่ฟรีอันนี้ฟรีไม่เหมือนแล้วนะ อันนี้ เน้นเจ็ด natural language อันนี้เน้น complex mathematics coding เห็นไหม specific มากเลยนะ ไม่เหมือนแล้วนะ ไม่เหมือนแล้วเห็นไหม สังเกตไหมครับ อันที่สามอันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกภาษาผมเรียกว่า มีเครื่องมือครบ นะถ้าทำครัวก็มีทุกอย่างอะหม้อไหกะละมังถุงถังอะไรมีหมด แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะต้องใช้พัดนะต้องใช้อะไรเงี้ยเอามีใช้ถ่านจุดใต้ จุดใต้ไม่ได้ตำตอนะครับก็มาเฮ้ยแต่ทำได้อ่ะหุงข้าวได้อร่อยเหมือนกัน คนนี้ใช้หม้อหุงข้าว คนหนึ่งใช้เตาถ่าน นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นครับ แล้วจีนเนี่ย พอเปลี่ยนเกมเลย คือตอนนี้ ถ้าเกิดทำแบบเดิมคือทำแบบ proprietary proprietary ก็คืออะไรครับ closed system เก็บตังค์ จีนบอกไม่เอา เราแบบนี้ โอ้โหมาใหม่เลย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจีนชนะนะ แปลว่าหนึ่งโลกต่อไป AI จะฟรี ตายเลยตายไหมครับไอ้พวกที่เก็บตังค์นี่จะไปเก็บใครฮะ อันที่หนึ่ง
ค่ะ
เหนื่อยเลย อันที่สองครับ จีความสามารถในการ คำนวณในการทำ coding ต่างๆ เนี่ย เก่งมาก อันนี้เขาไปพิสูจน์มาแล้วนะครับว่า DeepSeek นี่ทำได้ดีมาก แล้วที่สำคัญลองคิดต่อไปนะฮะ NVIDIA ออก Blackwell มา สมมุติจีนบอก เฮ้ย ผมทำแบบนี้ดีอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ต้องใช้หรอก Blackwell ผมเอาแค่ลงมาอีกสองรุ่นก็ได้ ตายเลยอย่างนี้ตายไหมน้อง ในราคาที่ถูกกว่า10เท่า OMG ไหมน้องตายเลยอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่จีนกำลังทำเพราะฉะนั้นวันนี้จีนยังแพ้อยู่นิดหนึ่ง แต่ผมคิดว่า ผมว่าไม่เกินปี2ปี ได้รู้กันครับ นะว่าจะเป็นยังไง แล้วผมว่านั่นมันจะนำไปสู่ความเสี่ยงสูงมากนะครับ ของหุ้นเจ็ดนางฟ้าครับ ก็อย่างที่บอกครับ แปดเซียนกำลังมาโป๊ยเซียนกำลังมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นเจ็ดนางฟ้าก็จะเหนื่อย นะ ผมว่า จริงๆนะผมเชื่อว่า NASDAQ เนี่ยกำลังใกล้จะจบแล้ว ผมเชื่อจะจบรอบแล้ว อาจจะมีคุณทรัมป์เข้ามาช่วยช่วยทุบอีก นะน่าจะมีอะไรของเขาแปลกๆออกมาช่วยเพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นเนี่ย ต้องเพิ่มนี่ครับอาทิตย์นี้นะครับวันพุธ นะตอนเย็นกลางคืนเนี่ยอเมริกาเกิดกลางวันใช่ไหมวันพุธอะ เมืองไทยเกิดกลางคืนใช่ไหมครับเราจะมีประกาศงบไม่ใช่เราฮะอเมริกาจะมีประกาศงบ ใหญ่อยู่3ตัวนะครับ น่าจะมี Microsoft มี Apple นะฮะแล้วก็จะมี Tesla ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งประกาศวันพฤหัสนะฮะ จำไม่ได้ว่าตัวไหนนะลืมแล้วก็อาทิตย์หน้าอีก2ตัวประเด็นคืออย่างนี้ครับ คนที่มีหุ้นพวกนี้เนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของการถูก disrupt อาจจะถูก disrupt หรือถูก ลดทอนแล้วกัน กำไรลงเนี่ยเพราะอย่าลืมนะครับ Nvidia เนี่ย น้องกีตาร์จำได้ไหมว่า net margin เขาเท่าไหร่ profit 50% นะ คิดดูดิมีที่ไหน50 กว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตอนนี้มันอาจจะลงมาเลยอย่างนี้ตายเลย นอกจากการเติบโตที่มันลดลงเหลือประมาณ 20% จริงๆ consensus เนี่ยให้การกำไรเติบโตของ7นางฟ้า ไตรมาสนี้นะครับรวมกันประมาณ 22% เอง น้อยที่สุดในรอบ2ปีเลยนะ ไอ้ตัวเลข22เนี่ยแต่ก็เยอะนะแต่ยังเยอะนะแต่น้อยที่สุดในรอบ2ปีของตัวมันเอง แต่ถ้าเทียบกับบริษัทใน S&P 500 มันโตแค่ 8% เองนะไตรมาสเนี่ย แต่อันนี้22ใช่ไหมมันก็ยังดูเยอะกว่า แต่นั่นไม่ใช่คำตอบของราคาหุ้นใช่ไหมราคาหุ้นเนี่ยอะไรที่มันต่ำคาดนี่มันพิฆาตเรานะ
ค่ะ
มันไม่ต้องเราไม่ต้องสนใจว่ามันเยอะกว่า 8% หรือเปล่าเราแค่สนใจว่ามันจะเยอะกว่า22หรือเปล่า อันนี้อันที่หนึ่ง ผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าออกมานะมันดีกว่า 22% โดยเฉลี่ยมันต้องไปดูทีละตัวด้วยนะครับ ผมไม่รู้เป็นผมนะ ผมขาย ผมตัดความลดความเสี่ยงดีกว่าผมกลัว นะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะคุณสู้กับจีนนี่ไม่หมูนะ จีนเขาไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่เสียมหล่อตือนะเรื่องไหมครับน้อง เสียมหล่อตือนี่ก็คือ หมูสยามอะไรหมูสยามเราไม่ใช่จีนก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประมาทไม่ได้ครับ นะ อันนี้ผมมองในมุมความเสี่ยงของ หุ้นเจ็ดนางฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะประกาศงบแล้วถ้าเกิดกรณีที่ออกมาแล้วมันต่ำคาด โอ้โหอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ใช่ไหมอันนี้ผมว่าหุ้นมันจะลงเลยแล้วสังเกตอย่างหนึ่งนะน้อง หุ้น Apple ตอนนี้ก็โดนไปแล้วใช่ไหมโดนเรื่องอะไรครับ ยอดขายจีนตกเยอะ อันนี้ลงไปแล้วนะ เลยโดน Nvidia แซงแต่ Nvidia ถามว่า Nvidia ถามจริงเหรอมันขึ้นหรือเปล่า มันไม่ได้ขึ้นนะน้องดูสิ Nvidia เนี่ยมันเกิน150เหรียญยัง ไม่เกินเลยมันก็อยู่140 130ไปใช่ไหม
อืม
ไม่เรียกว่าไม่เคยทะลุ150เลยอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ คำถามคือนี่ขนาด มันยังไม่มีอะไรมา disrupt มันนะ โอ้ยแล้วถ้ามันมีเส้นสมมุติว่ามันออกมาต่ำคาด growth นะ แล้วมาเจออีกไตรมาสต่อไปมันเกิดมีข่าวมาแล้วว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องใช้ Blackwell แล้วน้องว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย มันจะกลายเป็นชิป แล้วก็วงเล็บหายเลยนะจ๊ะ นะฮะชิปหายเลยนะครับคือจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคือผมว่านะอะไรที่มันยืนอยู่ที่สูงมากๆอ่ะแล้วความคาดหวังสูงๆเนี่ย
ค่ะ
ตกมาแล้วเจ็บ ไม่รู้อันนี้ผมคิดผมนะ แต่ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ คือจีนเนี่ยถ้าคุณจะพัฒนาเทคโนโลยีคุณต้องลงเงินทุนอะไรฮะ R&D นักวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ค่ะ
คุณถึงจะพัฒนาเทคโนโลยีคุณไปได้ไกลๆใช่ไหมครับ ผมถามว่าจีนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยใครไม่เชื่อว่า รถไฟความเร็วสูงจีนเป็นที่เบอร์หนึ่ง EV เป็นเบอร์หนึ่ง Green Energy เป็นเบอร์หนึ่งโอ้จริงๆมันมีเยอะผมจำไม่ได้แล้วมันมีเยอะกว่านั้นนะ ถามว่าพวกเนี้ยมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการ R&D ใช่ไหม R&D นะครับแต่มันมี R&D ของเอกชน ด้วยอย่างเช่นว่าอะไรครับ BYD เนี่ยลง R&D ไปเท่าไหร่ครับปีนึงลองไปดูสิครับ หัวเว่ยเนี่ยลงไปปีเท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้เสี่ยวมี่เนี่ยที่หุ้นขึ้น New High เนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเขาลงทุน R&D ไปเท่าไหร่เพราะเขาตั้งเป้าแล้วเขาจะผลิตชิป ของเขาเอง เสี่ยวมี่นะ ไม่เสี่ยวมี่นะเสี่ยวมี่นะ คือหุ้นที่มันขึ้นเยอะเนี่ยหนึ่งมาจากรถ ใครจะเชื่อครับเสี่ยวมี่เนี่ย เรารู้จักแต่อะไรครับเครื่องฟอกอากาศมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นรถสปอร์ตแล้ว เนี่ยมาปุ๊บเปิดปุ๊บขายดีกำไรโตเลย ที่ผมเปรียบเทียบอย่างนี้เพราะอะไรครับ คือเราจะสังเกตนะครับประเทศจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้ เราอย่าไปประมาทเขานะเสี่ยวมี่เนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยมันก็นะผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกด้วยนะเราก็จะคิดอย่างนั้นใช่ไหม นะตอนนี้เครื่องบางคนบอกเครื่องฟอกอากาศขายดีเมืองไทยบอกไม่ใช่ใช่แล้วครับที่หุ้นมันขึ้นตรงนั้นคงกระจอกมากครับเมืองไทยนิดเดียว แต่ผมก็เลยจะบอกว่า จีนเขาคิดอะไรใหญ่กว่านั้นเยอะครับ แล้วเวลาเขาทำเขาเอาจริงนะเหมือน BYD เนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนตัวบอกเฮ้ยเขาจะเอาละเขาจะเป็นผู้นำแบตเตอรี่ปุ๊บโอ้โหเขาสู้ตายเลยนะแล้วแป๊บเดียวเขาได้เลยเห็นไหมครับแซงเทสลาไปเลย ผมก็เลยจะบอกว่าวันนี้ DeepSeek เนี่ย ก็มีโอกาสแซง OpenAI นะครับ ใครไม่เชื่อก็ลองจับตาดูว่าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นโครงการ Stargate ผมตอบนะว่าหนึ่งไม่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความสามารถในการแข่งขัน แต่ตอบโจทย์ในเรื่องของ ความเป็นผู้นำ ของโครงสร้างพื้นฐาน AI ผมนี้พอเข้าใจไหมฮะ ซึ่งอันเนี้ย ผมคิดว่าเป็นรอง ผมว่าวันนี้เนี่ยความสำคัญของอเมริกาที่แข่งขันกับจีนจริงๆอ่ะ มันคืออะไรครับ เทคโนโลยี ใครเป็นผู้นำมากกว่า ใช่ไหม ไม่ใช่ใครใหญ่กว่า นะหรือเยอะกว่า
อืม
โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีนะ มันไม่สำคัญ Economy of scale ของเทคโนโลยีเนี่ย ไม่สำคัญเท่า advancement ใช่ไหมครับ คือการพัฒนา ซึ่งตอนนี้ผมว่าพอ DeepSeek มาเนี่ย มันเขย่าบัลลังก์เลยนะ อันนี้เป็น Game of Thrones นะ เวอร์ชันเทคโนโลยีนะ AI นะครับ ตอนนี้
ค่ะโอ้พี่หมูพูดเห็นภาพชัดเจนมากๆนะคะคือไม่ได้อยู่ที่มีมากหรือว่าลงทุนมากแต่ว่ามันอยู่ที่ความฉลาดความล้ำของตัวเทคโนโลยีตัวนั้นนะคะ
มันก็จะบอกเราได้อย่างว่าจริงๆ ตอนนี้จีนเนี่ยให้ความสำคัญมากกับการพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากร ทางด้าน Science Technology Engineering และ Mathematics ซึ่งถามว่าไอ้สี่ข้อนี้คือ STEM เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับ DeepSeek ไหมโอ้โห เรียกว่าตรงๆเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือผมบอกแล้วว่าหนึ่ง ต้นเรียกว่าต้นทุนต่ำกว่า 10 เท่า 2นะฮะ Open Source ใช้ได้ฟรี 3นะครับทำได้ประสิทธิภาพดีกว่า ดีกว่าหรือเท่ากับ ของ OpenAI อันนี้คือเขาพูดกัน จริงๆเขาเอาไปเปรียบเทียบนะครับ เอา DeepSeek ไปเปรียบเทียบกับ O สู่ O1 O1 เนี่ยมันจะเป็น โปรแกรมของไอตัว OpenAI แบบขั้นสูงสุด เขาเรียกว่าอันนี้ดีที่สุดของวงการละ นะฮะในการที่จะเรียนรู้ natural language ก็คือการเรียนภาษาแล้วก็การ learning อ่ะ เขาบอกว่า DeepSeek เนี่ย เก่งพอๆกับ O1 เลยนะ